สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการบุญรวีตีข่าว ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้เป็นวันพุธครับตรงกับวันที่ 25 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 เหตุการณ์บ้านเมืองวันนี้นอกจากจะเป็นข่าวที่วิพากษ์วิจารณ์กัน ในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมากมายก็คือเรื่องของกลุ่มนกหวีดหรือเสื้อเหลือง ที่ขึ้นศาลและก็ศาลได้มีคำพิพากษา อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของวัคซีนชิโนแวค เข้ามาแล้ว เสียดายวันนี้ผมไม่ได้เอากลองยาวไปต้อนรับครับ เข้ามาแล้วก่อนเที่ยงวันนี้เขาจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อน แล้วก็ฉีดให้กับจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างที่กระผมแนะนำคือเคยแนะนำบอกไปหรือเขาจะคิดเองก็แล้วแต่เขาแต่ผมบอกเวลานี้บ้านเราในเครื่องยนต์การท่องเที่ยวมันดับสนิท แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยมันจะได้เงินเข้ามา สบายๆโดยไม่ต้องลงทุนอะไรเพราะเรามีทรัพยากรธรรมชาติของเราเอง เพียงแต่ทำยังไงให้เขาเข้ามาเที่ยว กฎบัตรกฎหมาย เรื่องของความยุติธรรมมันต้องมีในบ้านเมืองนี้ แต่นี่อยู่ๆก็โผล่มาอีกแล้วครับไอ้พรกฉุกเฉิน ไม่รู้โผล่มาหาหอกอะไร มันจบไปหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วครับคณะราษฎรก็ออกมาประท้วงคุณก็จับติดคุกกันหมดแล้ว และไม่ให้ประกันด้วย และก็คาดว่าอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอัยการจะส่งฟ้อง ก็น่าจะโดนแบบเดียวกับกลุ่มแรก เราก็รอลุ้นกันครับให้น้องๆลูกๆโชคดีก็แล้วกัน เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องตามดูกันต่อไปแต่สิ่งที่เกิดวันนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วที่ต้องเอาพรกฉุกเฉินออกมาอีก ให้บ้านเมืองมันคลีนให้มันสะอาดต่างชาติเขาเข้ามาเนี่ย เขาจะได้ปลอดภัยเขาจะได้ไม่กังวลใจว่าเขามาทำความผิดในเมืองไทยและจะต้องโดนพรกฉุกเฉินซึ่งมีโทษหนักกว่ากฎหมายอื่น อันนี้ก็ติงไว้บอกไว้ เอาละเรื่องของวัคซีน ที่จะมาฉีดเพื่อแก้ปัญหา ไอ้โรคโควิด -19 เนี่ยเราก็ดีใจไม่ใช่ไม่ดีใจ แต่สิ่งที่จะฉีดก่อนก็แน่นอนเขาก็ต้องไปฉีดบุคลากรทางการแพทย์ก่อนและมันจะพอไหมเพราะว่ามันต้องฉีดคนละ2โดส เมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาสมุยหาดใหญ่เชียงใหม่ ภูเก็ตเมืองพวกนี้เป็นเมืองที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเขามาเขาก็เครื่องบินมาลงพัทยาลงอู่ตะเภาเขาเครื่องบินไปลงสมุยหรือไปลงภูเก็ตเขาก็เที่ยวอยู่ละแวกนั้นเราก็จะได้เงินเข้ามาพี่น้องประชาชนที่ตกงานในภาคท่องเที่ยว ก็จะได้มีงานทำ เมื่อมีงานทำเงินมันก็เริ่มจะดีขึ้นสะพัดขึ้นครับ นี่คือเรื่องที่ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับวันนี้แต่สิ่งที่จะคุยวันนี้ว่า หลายคนกังวลว่ารัฐบาลให้จะอยู่ได้ไหมจะยังไงอะไรต่างๆคือผมบอกแล้วในสภาเนี่ยฝ่ายค้านมันไม่สามารถจะล้มรัฐบาลได้เสียงมันน้อยกว่า เสียงมันน้อยกว่ารัฐบาลเสียงมี270แน่นอนฝ่ายค้าน212มันจะไปสู้อะไร มันไม่มีทางชนะฝักถั่วในสภาได้แต่สิ่งที่รัฐบาลจะพังเพราะพวกกันเอง พวกกันเองเหน็บมีดคนละข้างเหน็บมีดไว้ข้างหลังแล้วก็แทงกันเองเหมือนกรณีของพรรคภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐ พลังประชารัฐควรจะมีมารยาทมากกว่านี้ ก็ต้องกำชับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสังกัดพลังประชารัฐ เอาให้อยู่ว่า เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล จะชั่วดีทีห่างก็ช่วยกันเข็นไป4คนหาม3คนแห่อะไรก็มึงก็เข็นกันไปเพื่อรักษารัฐบาลของพวกคุณกันไว้ แต่เวลานี้มันมีเหตุอะไรเกิดขึ้น มันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นฝ่ายสสเขาบอกเขาทำหน้าที่วิญญาณประชาธิปไตยมันมาสิงไว้ตอนที่จะลงมติ เพราะมันมาสิงจะลงประชามติ เขาก็ลงให้เสกศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ได้คะแนนไว้วางใจ280 268 268ไว้วางใจไม่ไว้วางใจ201แต่ถ้ามาดูหัวหน้าพรรคคนอื่น จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ได้คะแนน ไม่ไว้วางใจ200ได้คะแนนไว้วางใจนะครับ ไว้วางใจ268เท่ากับศักดิ์สยาม หัวหน้าประชาธิปัตย์ได้เท่ากับศักดิ์สยาม ศักดิ์สยามเนี่ย ไม่ใช่ลูกพรรคของตัวเองมาหักหลังแต่จุรินทร์เนี่ยลูกพรรคของตัวเองหักหลังครับ หักหลังด้วยไม่ลงคะแนนให้คุณจุรินทร์หัวหน้าพรรค แต่ศักดิ์สยามก็ได้คะแนนเท่ากันกับจุรินทร์ ส่วนคะแนน ไม่เห็นชอบเนี่ย ศักดิ์สยามเขาได้201สุรินทร์จุรินทร์เขาได้เยอะกว่าเขาได้207คือไม่เห็นชอบต้อง207แต่ศักดิ์สยามไม่เห็นชอบแค่101แต่คะแนนไว้วางใจเนี่ย ไว้วางใจ268นะเท่ากับจุรินทร์ คะแนน ไม่ไว้วางใจ201จุรินทร์ ก็ได้คะแนนไม่ไว้วางใจ207คือได้คนไม่ไว้วางใจเยอะกว่า ถึงแม้ว่าหัวหน้าพรรค คุณอนุทินชาญวีรกุลจะได้คะแนนไว้วางใจถึง275 275เนี่ย มากกว่าคุณศักดิ์สยามถึงกี่คนนะ7คนนะครับ7คนคนเขาสันนิษฐานว่าเฮ้ยมาจากงูเห่าสีส้มเอา4ตัวมาแล้วก็จะมีจากคนอื่นคือพวกเนี้ย เอาอะไรกินกล้วยไม่กินกล้วยผมจะไม่พูดตรงนี้นะเสียเวลาแต่พวกเนี้ยเขาก็บอกแล้ว รู้กันในวงการว่าอนาคตจะต้องมาอยู่ที่ภูมิใจไทย แน่นอนครับแต่สิ่งที่ออกมาเนี่ยคะแนนที่ออกมามันสร้างความไม่พอใจให้กับพรรคภูมิใจเป็นอย่างมากว่าเฮ้ยร่วมรัฐบาลมาด้วยกัน แล้วมาหักกันตอนที่ยกมือลงมติไว้วางใจกับไม่ไว้วางใจ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คุณอนุทินเนี่ยไม่ไว้วางใจ275พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ไว้วางใจเนี่ย ไอ้ขออภัยคุณอนุทินเนี่ยสสเขายกมือไว้วางใจนะครับ ไว้วางใจเนี่ย275พลเอกประยุทธ์ไว้วางใจ272ลุงป้อมไว้วางใจ274มากกว่าประยุทธ์ นะร้อยเอกธรรมนัส274ไว้วางใจนะครับมากกว่าพลเอกประยุทธ์ อันนี้คุยกันไปแล้ว แต่สิ่งที่หัวหน้าพรรคภูมิใจควรจะได้เนี่ย มันควรจะได้274เป็นอย่างน้อยคะแนนไว้วางใจให้เท่ากับลุงป้อม จุลินทร์ก็ควรจะได้274ให้เท่ากับลุงป้อม เพราะคะแนนออกมาไม่เท่า268อย่างเงี้ย มันห่างกัน7คะแนนเนี่ยมันเสียชื่อเสียบารมีของคนเป็นหัวหน้าพรรคแล้วมาร่วมรัฐบาลด้วยกัน มันก็เกิดหมองใจกัน แต่จุลินทร์เนี่ยเขาไม่พูดไม่จางุดงุดทำเหมือนมีอะไรล่ะเหมือนกับไม่มีความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่เขา แล้วแต่เขา นะเพราะเขาก็ออกมาด่ามาครั้งหนึ่งแล้วว่าเฮ้ย พรรคแกนนำรัฐบาลมึงไม่มีมารยาทหนึ่งมึงมาส่งแข่งสสนครศรีธรรมราชด้วยกันอันนี้ก็อีกเวทีหนึ่ง ซึ่งกำลังพันตูกันอยู่ที่นครศรีธรรมราช แล้วมันก็จะยิ่ง รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อใกล้วันเลือกตั้งแต่นี่มันเป็นจุดที่จะต้องคุยให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ว่าหลายท่านไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนทำให้พลพรรคของภูมิใจไทยไม่สบายใจและโกรธไม่ใช่ไม่โกรธ โกรธ แม้กระทั่งปูชนียบุคคลของพรรคภูมิใจไทยอย่างคุณเนวินชิดชอบ อีก็ไม่ใช่อีก็โกรธนะผมว่าอีโกรธ น้องชายนะได้คะแนน268นี่โดนหักหรือเปล่า สื่อมวลชนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันตรงนี้อย่างนี้ ตอนหลังก็มีพี่บังของผม ท่านสสสุประชัยบอก เนวินไม่เกี่ยวท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรจริงท่านไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคท่านไม่เกี่ยวแต่ว่าน้องชายเนี่ยเฮ้ยมึงโดนต้มหรือเปล่าทำไมมึงได้คะแนนอย่างนี้ คุณเนวินไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค แต่คุณเนวินต้องยอมรับนะครับ ว่าคุณเนวินมีบารมีเหนือกว่าหัวหน้าพรรค ไม่มีบารมีเหนือกว่าเนี่ยจะมาเตะตูดหัวหน้าพรรคได้ไงเตะตูดรองนายกได้ไง <laughs> จริงไหมบางจริงไหมบางสุรชัยอย่าไปโกหกประชาชนพูดกันตรงๆ ผมถามว่าคุณเนวินเนี่ยเป็นพี่ชายศักดิ์สยามคะแนนมันออกอย่างนี้ มันทำให้คุณเนวินฟังคะแนนแล้วจะหัวเราะ <laughs> ชอบใจมากอย่างนี้ก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลแล้วพี่เนวิน ก็โกรธผมก็โกรธผมก็บอกเฮ้ยมันเป็นงี้ได้ไงวะเฮ้ยเว้ยอะไรของมึงวะเนี่ย เล่นการเมืองยังไงเป็นแกนนำรัฐบาล เราไม่เคยหักภูมิใจไทยไม่เคยหักหลัง ไม่เคยหักหลังประชารัฐพลังประชารัฐ ให้ทุกบาททุกสตางค์เอ้ยไม่ใช่ให้ทุกคะแนน ให้ทุกคะแนนแต่พลังประชารัฐ ดันไม่มีความเป็นสุภาพสตรีเอ้ยสุภาพบุรุษ ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ นะเพราะว่า กลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยเขามีทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี5 คนนะสุภาพบุรุษ1คนก็มีมาดามเดียวทัญญาวงโอภาสีมีกรณิตงามสุคนรัตนามีทิติพัฒน์โรจน์เดชาชัยนันท์มีธนิการพรหมพรพงษาโรจน์มี ภาวดาวรกานนท์และ คุณสิริพงษ์ รัศมี เนี่ยเขาเรียกกลุ่มดาวฤกษ์กลุ่มดาวฤกษ์ไม่ยกมือให้ ศักดิ์สยามชิดชอบ คนไปถามหัวหน้ากลุ่มมาดามเดียวทัญญา มาดามเดียบอกตอนนั้นนะฉันของขึ้นวิญญาณประชาธิปไตยเข้าสิงว่าโอ้โห มาแก้ตัวน้ำคุณนะถามวัวตอบควายถามม้าตอบช้างแล้วฉันจะเข้าใจยังไงวิญญาณประชาธิปไตยมันสิงอ่ะพี่หนูก็เลยไม่ยกมือให้ไม่ได้ยกมือค่ะแต่ไม่ยกมือให้ยกให้ไม่ได้วิญญาณประชาธิปไตยมันสิงต้องยืนอยู่เคียงข้างประชาชนมันทำงานยังไงล่ะ ต่ออายุสัญญารถไฟฟ้าไป7ชั่วโคตรอย่างเนี้ย นะมันรับกันไม่ได้จริงๆครับ มีความผิดเยอะแยะปรับความผิดปกติที่ในสภาพี่น้องประชาชนเขาดูกันทั่วโลก ฉะนั้นผมก็เห็นว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบ ยังไม่จบ เขาขู่ไปแล้ว ภูมิใจไทยเขาบอกไปแล้วว่าต้องทำให้จบต้องรับผิดชอบ แล้วจะให้รับผิดชอบยังไง ให้พวกนี้ลาออกไปเหรอครับเขาไม่ลาหรอกเขาเป็นสส เฉดหัวไปเลยครับ ขับออกเลยครับ เขาก็ไม่กล้าขับและทำยังไง เอาทำยังไง ปูผ้าขาวกราบขออภัย ศักดิ์สยาม ชิดชอบหรือไง เขาบอกขอเวลาสอบ15 วันก็ไม่ต้องสอบอะไรหรอกเขายกมือไม่เอาด้วยกับพฤติกรรมของศักดิ์สยามชิดชอบไม่ต้องไปสอบอะไรมันชัดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะเอายังไง จะเอายังไง เดี๋ยวเขาบอกจะตัดเงินเดือนอีกคราวที่แล้วบอกจะตัดเงินเดือนเงินเดือนตรงไหน เงินเดือนในที่พักจ่าย คือสสเวลาเนี่ยซีกรัฐบาลเนี่ย เขาก็เหมือนสสฝ่ายค้าน เขาจะมีเงินเดือนของสสเนี่ย 13,000 ประมาณนี้ แล้วเขาจะได้เงินใส่ซองจากพรรคการเมืองที่สังกัดอีกอย่างน้อยก็อีกคนละ 200,000 นี่ซีกรัฐบาลนะครับ เพราะถ้าอยู่ซีกฝ่ายค้านนี่มันอดอยากปากแห้งถ้าซีกรัฐบาลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ซีกฝ่ายค้านที่มีพอได้เพราะว่าซีกรัฐบาลเอาไปเลี้ยง เขาเรียกไปฝากเลี้ยงในวงการเขาเรียกฝากเลี้ยง นะไปฝากเสี่ยหนูเลี้ยง20 ตัว ไปฝากลุงป้อม15 ตัวไปฝากพี่ธรรมนัส20 ตัว อย่างนี้เป็นต้นไปฝากพี่สันติ ไปฝากพี่สมศักดิ์ก็แล้วแต่ เขาเรียกฝากเลี้ยง ฝากเลี้ยง นะแต่ถึงเวลาก็วางแผนเอาไงเรื่องนี้จะช่วยใครจะเอาไงเนี่ยเขาก็ว่ากันไป ทีนี้การเมืองเนี่ย ในเรื่องของพรรคการเมืองจะหาพรรคการเมืองในอุดมคติเวลาเนี่ย มันก็ยาก ทุกคนดิ้นรนอยากเป็นรัฐบาลทั้งนั้น ทุกคนดิ้นรนอยากเป็นรัฐมนตรีทั้งนั้น ทุกคนดิ้นรนเป็นรัฐมนตรีช่วยก็อยากเป็นว่าการ เป็นว่าการแล้วก็อยากเป็นนายก เหมือนกับร้อยเอกธรรมนัส ผมพูดคนแรก เสร็จแล้วมีคนชื่นชมมีคนเชียร์มีคน ทัวร์ลงที่ผมก็มีบอกเฮ้ยจะเป็นไปได้ไงเอาแล้วผมจะไปเกี่ยวอะไรล่ะ มันเป็นเรื่องของเขาทุกคนมีความฝันทั้งนั้น มันไม่ผิดอะไร เล่นการเมืองก็ฝันอยากจะเป็นผู้นำเดี๋ยวลุงตู่ลงจากเก้าอี้ลุงป้อมไม่ไหวแล้วธรรมนัสเขาอาจจะขึ้น ธรรมนัสบอกว่าเฮ้ยบรรหารเป็นได้กูก็เป็นได้ เวลานี้ธรรมนัสคล้ายๆกันทำตัวเหมือนกับเสนัน นะประสานสิบทิศไปหมดจัดตั้งรัฐบาลรัฐบาลคราวนี้ สำเร็จได้ก็คือร้อยเอกธรรมนัส ผมเห็นอีวิ่งไปทั่วหมดไปทุกพรรคไปประชาธิปัตย์ไปนั่งรอประสานนู่นประสานนี่ อันนี้สื่อมวลชนทั้งหลายก็รู้ มันเป็นเรื่องที่เขาไว้ใจกันเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องเขาเป็นพวกเดียวกันในจปรในไม่ใช่จในเตรียมทหารด้วยกัน เขาเป็นทหารด้วยกันเขาก็ต้อง เชิดชูรักพี่รักน้องรักอะไรกันนะไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนไม่ขายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็ท่องเข้ามาอย่างนั้น มันก็เป็นทางของเขาอะนะ หลายคนบอกเฮ้ยมันจะเป็นได้ยังไงราคาแป้งเอาดีสิ ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนขายแป้งกันขายแป้งรวยก็ขายกันที่ทุกครอบครัว ตอนนี้ก็ส่งเสริมกัญชาแล้วนี่ ไม่ดีไง ดีไหมล่ะใครบอกดียกมือขึ้น <laughs> ใช่ไหมนี่การเมืองมันเป็นอย่างนี้ คือหวังอย่างเดียวที่จะเป็นรัฐมนตรี หวังอย่างเดียวจะเป็นสสจะเป็นรัฐมนตรีจะเป็นรองนายกจะเป็นนายก แต่ที่ทะเลาะกันทุกวันเนี่ยมันทะเลาะเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวผลประโยชน์พรรคทั้งนั้น ผมยังไม่เคยเห็นใครที่ทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ประชาชนเลย ไม่มีมีไหมมีไหมอยู่กันมา2 ปีเดี๋ยวมีไหมผลประโยชน์ประชาชน ไม่มีครับ มีแต่ เล่นละครในสภามหรสพฉลองตรุษจีนที่ผมบอกมันมีอะไรคาใจกันอยู่แล้วบอกวิญญาณประชาธิปไตยมันพลั่งพลูเข้ามาสิง นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องผลประโยชน์ของพรรคผลประโยชน์ส่วนตัวหรือผลประโยชน์อะไรไปคิดกันเอาเอง แต่ถ้าไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างกลุ่มมาดามเดียเนี่ยสสดาวฤกษ์ผมก็ต้องขอบคุณนะ พวกคุณยังมีอนาคต การแสดงออกของคุณอาจจะเป็นการแสดงออกแล้วขัดความรู้สึกของผู้ใหญ่ในพรรคหรือนอกพรรค แต่ประชาชนเขาเห็น ว่าการแสดงออกของคุณเป็นการแสดงออกซึ่งไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่ทำอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเป็นอย่างนี้เราชื่นชม เราอยากหาสสอย่างนี้ อยากหาคนอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นสส ที่ร่วมพายเรือให้โจรนั่ง ไอ้อย่างนี้อีกหนึ่ง ผมไม่จำเป็นต้องบอกชื่อพี่น้องประชาชนเขารู้ว่าใครทำอะไรยังไงฉะนั้นความฝันของพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากเห็นพรรคการเมืองที่ดีๆอยากเห็นพรรคการเมืองที่ยืนเคียงข้างประชาชน เอา ตัวเองไปนั่งอยู่ในหัวใจประชาชน แต่ตอนนี้มันหายากมันมีแต่นั่งบนหัวประชาชน นั่งบนหัวประชาชน ไม่ใช่นั่งบนหัวใจประชาชนแต่ถ้ากลุ่มมาดามเดียหรือว่ากลุ่มสสดาวฤกษ์นั่งในหัวใจประชาชนอย่างที่กระทำไป6 คน 7 คน 6 คนนี่คุณนั่งอยู่ในหัวใจประชาชนเพราะ ถึงแม้ว่ามติพรรคจะออกมาให้สนับสนุนคะแนนเท่ากันหมด แต่ชี้แจงได้ ไม่กระจ่างไม่มีเหตุผลพอคุณก็ไม่ยกมือให้ อย่างนี้คุณก็ทำถูกต้อง เพราะคุณเห็นกับประโยชน์ของชาติ พี่น้องประชาชนเขาเข้าใจกันดีส่วนเรื่องของความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมืองระหว่างพลังประชารัฐกับภูมิใจไทยระหว่าง ประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐนั่นอีกเรื่องหนึ่งก็เชิญกัดกันไปทะเลาะกันไปว่ากันไปอยู่ไม่ได้ก็แยกกันไปแต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่กันได้เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของเกียเสียเรื่องของการตกลงข้อตกลงว่าเฮ้ยตกลงกันแล้วนะ เวลาทะเลาะกันโอ้โหดังไปทั้งสื่อมวลชนเวลาตกลงนี่งุบงิบเงียบเงียบจบแล้วจบแล้วไม่มีอะไรจบแล้วจบเดี๋ยวคุณดูกันแล้วกัน เดี๋ยวคุณดูกันแล้วกัน ฉะนั้น ถามว่าสุดท้าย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 เป็นยังไง หักภูมิใจไทยเนี่ย เนวินไม่ยอมเป็นผมผมก็ไม่ยอมเนวินก็ไม่ยอมแต่มันจะจบลงยังไงล่ะครับคุณพี่เนวิน จะจบลงยังไงก็จบลงที่ผลประโยชน์ไหมล่ะ ผลประโยชน์ยังไงนี่ผมไม่รู้ไปคิดเอาเองก็แล้วกัน ตกลงกันยังไง ยังไงถึงว่าจะโอเค จะให้มาดามเดียทำยังไง จะให้อีก 5-6 คนทำยังไงให้ใช้สสกรณิตทำยังไงนิติพัฒน์ทำยังไงสสทิติพัฒน์ทำยังไงสสธนิการทำยังไงสสภาวดาทำยังไงสสสิริพงษ์ทำยังไงทั้งหมด6 คน จะให้ไปกราบเลยครับ ปูผ้าขาวกราบ แทบเท้าพนะหัวเจ้าท่าน ศักดิ์สยามชิดชอบเลยครับ เขาทำไหมเขาไม่ทำเสียศักดิ์ศรี วิญญาณประชาธิปไตยมันสิงแล้ว นะเขาทำไปแล้ว แล้วเสร็จให้เขามาเลียน้ำลายเหมือนในบางพรรคนะ เขาไม่ทำ เขาไม่ทำผมเชื่อแน่ว่าเขาเป็นดาวฤกษ์จริงๆนะฉะนั้นเรื่องนี้ที่เอามาคุยเรื่องนี้มันยังไม่จบมันยังไม่จบมันยังไม่จบ มันยังต้องดูกันต่อไป ฉะนั้นใครจะแทงใครใครจะพกมีดไว้ข้างหลังจะเสียบใครอะไรก็เชิญกันตามสบายแต่นึกถึงประชาชนบ้างก็แล้วกันเว้ย ว่าเขาอยู่กินกันยังไง เวลานี้เขาเดือดร้อนเขาลำบากมากคุณอย่าเอากันทะเลาะกันให้เขาเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้าง นะให้เขามีงานทำ นะให้เขาค้าขายดิบขายดี ให้เขาพบกับแสงสว่างเพื่อให้สามารถจะเลี้ยงครอบครัวนำพาชีวิตและครอบครัวต่อไปได้แต่เวลานี้ มันเหมือนอยู่ในถ้ำแห่งความมืดมันอยู่เหมือนกับอยู่ในความมืดข่าวที่ออกมามันจะดีตรงนู้นดีตรงนี้แล้วมันดีอะไร คนที่ฟังผมเนี่ยเยอะแยะเขาเข้าใจอยู่ว่าเวลานี้เหตุการณ์เป็นยังไง ทำเถอะครับ ทุกอย่างอะไรที่มันยืนในระบอบประชาธิปไตยยืนอยู่เคียงข้างประชาชนทำนะครับผมจะปรบมือให้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมบุญรวีตีข่าวช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามท่านจะไม่ได้พลาด บุญรวีตีข่าวจะมานั่งตีแผ่ข่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันต่อไปลาไปก่อนนะครับกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ